ปรับโฉมผืนผ้าขาวม้าจากมรดกอันล้ำค่า บอกเล่าอัตลักษณ์ศิลปะพื้นถิ่นแดนอีสาน สู่ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้สอยในชีวิตประจำวัน
จุดเริ่มต้นที่จะเป็นผ้าขาวม้าดารานาคีนะคะ ดั้งเดิมเราจะมีแต่ผ้าขาวม้าตาสี่เหลี่ยมธรรมดา ก็เลยมีแนวความคิดลายผ้าขาวม้าใหม่ เป็นผ้าขาวม้าที่ลายไม่เท่ากัน คือเป็นเอกลักษณ์ของเราค่ะ
ขีดเส้นเชื่อมจุดยืนที่ชัดเจนให้กับผ้าขาวม้าอีกครั้ง ต่อยอดสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยสร้างสรรค์ ความงดงามที่ตั้งมั่นสืบสานให้คงนานและยั่งยืน
พื้นฐานดั้งเดิมแม่มีความรู้เรื่องตัดเย็บอยู่แล้ว เพราะว่าเราตัดเย็บมานานเรารู้ว่าผ้าควรจะเป็นยังไงออกมายังไง แม่จึงคิดลายผ้าขาวม้าใหม่ แต่เรายังคงเอกลักษณ์เป็นผ้าขาวม้าไว้อยู่ เพียงแต่เรามาใส่ลาย ใส่เฉดสี ไล่เฉดสีให้มันมีความแตกต่างจากผ้าขาวม้าดั้งเดิม นำมาย้อมโคลนแล้วก็เอามาแปรรูปเป็นเสื้อผ้า ก็เลยมาออกแบบว่าควรจะวางลายแบบไหน
สืบหูกต่อได้ด้วยหัวใจที่ผูกพัน ค้นหูกเข็นลายผ้าจากจิตวิญญาณ ผสานกับไอเดียที่ร่วมสมัย สร้างมูลค่าผลิตภัณฑ์สู่สายตาสากล ร่วมส่งต่อแรงบันดาลใจจากทุกคนเพื่อชุมชนที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน